สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าทั้งป่วยด้วยนะ แล้วก็งานก็ยุ่งด้วยนะ เดี๋ยว test สัญญาณแป๊บหนึ่งจะไม่รอคนเข้ามาดูนะคะ จะไลฟ์สั้นๆแล้วรีบไปนะ เพราะว่า ไลฟ์ครั้งนี้เป็นการไลฟ์เพื่อที่จะ warm up นะทำคลิปนะประชาสัมพันธ์ให้วัดต่อเนื่องนะ เพราะว่าสัญญาหลายวัดแล้วนะว่าจะทำคลิปให้แล้วก็ จะออกพรรษาอยู่แล้ว แล้วก็จะเข้าสู่งานกฐินแล้วนะ บางวัดนะก็ขึ้น EP 1 ไว้นะ EP 1/2 และ EP 2 ก็ยังไม่มาสักทีวันนี้นะ จะไล่ทันนะ อัปเดตให้ได้มากที่สุดนะคะ ขอ test สัญญาณแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อเนื่องนะ เพราะว่าสัญญาหลายวัดแล้วนะว่าจะทำ โอเค ได้ละนะคะ สัญญาณชัดเจนนะพาดหัวไว้ว่าการเอาหน้าออกกล้องคือการหาเรื่องนะคะ พาดหัวอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าใครจะพัฒนาในรูปแบบไหนไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมนะคะ ก็จะหนีเรื่องราวไม่ได้หรือว่าหนีการพัฒนาที่เขาเรียกว่าอะไรจะว่าก้าวกระโดดก็ไม่ใช่นะ แต่เป็นการพัฒนาที่เข้ากับเครื่องไม้เครื่องมือในยุคปัจจุบันนะที่จักรวาลส่งมาให้นั่นคือหน้าจอมือถือแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi นะสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ การหาเรื่องการเอาหน้าออกกล้องคือการหาเรื่องนั่นคือนะ ทุกคนนะ คนจำนวนมากเลยทีเดียวนะที่จะต้องพัฒนาตัวเองนะก็จะต้องหาเรื่องราวอย่างน้อย ก็จะต้องหาเรื่องราวว่าตัวเองมีความถนัดยังไงนะตัวเองมีเรื่องราวอะไรที่พอที่จะแบ่งปันได้เห็นไหมคะหนีเรื่องราวไม่พ้นนะ เล่าเรื่องเป็นเห็นรายได้เห็นไหมคะเรื่องราวอีกแล้วนะเล่าเรื่องเป็นเห็นรายได้ เล่าเรื่องเป็นมีรายได้ แต่ถ้าคุณเล่าเรื่องเก่งนะ คุณจะอาจจะไม่ได้มีรายได้อย่างเดียวนะคุณอาจจะครองนะครอบครองโลกทั้งใบนี้ได้เลยนะอันนี้ไม่ได้พูดอะไรเหนือกว่าความเป็นจริงเลยนะตอนนี้เรื่องราวหรือว่าคนที่ present เรื่องราวได้จะเป็นกลุ่มคนที่ได้เปรียบนะไม่ว่าจะมีผลงานเล็กๆน้อยๆอะไรถ้าเก็บผลงานไว้นะหรือว่า ทำอะไรสำเร็จ อันนี้พูดถึงภาพรวมเนาะทำอะไรสำเร็จแล้วก็เก็บเรื่องราวสิ่งที่ดีเอาไว้นะแล้วคิดว่าวันหนึ่งนะเดี๋ยวนะสิ่งที่เราทำหรือว่าคุณงามความดีจะปรากฏเองอันนี้ไม่ผิดนะแล้วก็เป็นความคิดที่สวยงามเลยทีเดียวนะแต่มันอาจจะช้าเกินไปนะถ้าเกิดว่าเราต้องทำงานทางโลกด้วยนะการออกมาหน้ากล้องคือการหาเรื่องราวนั่นคือหาเรื่องราวที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองนะการออกหน้ากล้องนะประจำหรือว่าการออกหน้ากล้องบ่อยๆแบบที่โยมเพนหรือว่าป้าเบญจกายนะออกมาแบบนี้นะเมื่อไหร่นะที่เราเลิกกลัวนะ คนที่เก่งๆหลายคนนะที่ ไม่มีความกล้าหาญไม่มีความเด็ดเดี่ยวในการที่จะประกาศให้ผู้คนรู้นะว่าเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเราสามารถยืนอยู่แถวหน้าในขณะที่ต้นทุนเราอาจจะเป็นห้องเช่าแคบๆเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวถามว่าคุณเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวหรือว่าคุณอยู่ห้องเช่าแคบๆถ้าคุณมีจิตใจที่จะพัฒนาแล้วก็อยู่ในสายสีขาวนะคุณสามารถสร้างตัวตนและโดดเด่นอยู่แถวหน้าได้เหมือนคนอื่นนะโดยที่อย่าบูลลี่ตัวเองนะคะว่าต้นทุนของคุณต่ำเกินไปบอกเลยนะคะสังคมยุคนี้คุณก็จะเห็นแล้วนะคะว่าคนที่ดังชั่วข้ามคืนเป็นต้นทุนที่ต่ำนะต่ำมากก็คือเป็นคนที่สวัสดีค่ะลูกโกะสวัสดีค่ะ เป็นต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ บางคนหรือว่าบุคคล หลายๆกลุ่มอาจจะมองคนกลุ่มนี้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ต่ำซามไม่ใช่นะไม่ต่ำซามหมายถึงว่าต้นทุนน้อยกว่าคนอื่นแต่ดังชั่วข้ามคืนจากการทำคลิปนะเพียง1คลิปหรือ2คลิปนะแล้วก็ยอมรับสภาพของการที่ตัวเองมีต้นทุนต่ำนะแต่ยอมรับแบบโดยสุจริตนะหรือว่าเป็นต้นทุนต่ำแบบสุจริตนั่นคือเป็นสายสีขาวสายใสๆทำคลิปออกมาล้านวิวนะพลิกชีวิตพลิกผันล้านวิวนี่ชีวิตเปลี่ยนนะ ป้าเบญจกายไม่ได้บอกนะว่า เราจะประสบความสำเร็จนะ ถ้าเราไม่ทำคลิปหรือเอาหน้าไม่เอาหน้าออกหน้ากล้องเราจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะแต่ว่าเป็นการสำเร็จที่ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่จักรวาลส่งมาให้แบบ ไม่คุ้มในการที่เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลนั่นเองนะการออกหน้ากล้องคือการหาเรื่องนะหาเรื่องยังไงหาเรื่องที่จะทำให้ตัวเองไม่กลัวหาเรื่องที่จะทำให้ตัวเองพูดคนเดียวได้หาเรื่องที่จะทำให้ตัวเองสบตากับตัวเองในกล้องแล้วก็พูดเรื่องราวเล่าเรื่องราวสิ่งดีงามนะสิ่งสวยงามที่เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะหรือว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่เราเอาเรื่องราวมาบอกเล่านะแล้วก็การบอกเล่าบ่อยๆนี่แหละจะทำให้นะเรานะใช้เครื่องมือนะอย่างชาญฉลาดก็เครื่องมือในที่นี้ก็คือหน้าจอมือถือนั่นเองนะเมื่อเช้านี้ก็โพสต์ไปแล้วนะคะว่าหน้าต่างของมือถือหรือว่าหน้าจอมือถือนั่นคือหน้าต่างของความสำเร็จอันนี้จริงๆนะคะก็ถ้าใครรู้หรือว่าใครรู้จักโยมเพนหรือว่าป้าเบญจกายจะรู้ว่าโยมเพนไม่ชอบออกจากบ้านเลยนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองนะอยู่ที่บ้าน พร้อมกับหน้าต่างของความสำเร็จนั่นคือหน้าจอมือถือนั่นเองนะก็จะทำให้นะเรานะทำงานได้เหมือนกันแล้วก็ใช้เครื่องมืออย่างคุ้มค่านะคะ เราไม่ได้ไปว่าใครหรือว่าเราไม่ได้พูดอะไรทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจนะเราออกมาเล่าเรื่องราวที่ ผู้คนได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแต่อย่าลืมว่าไม่ให้ติดลบนะคะถ้าบวกไม่ได้ก็ให้อยู่ตรงกลางนะ โดยเฉพาะธรรมะเนี่ยอยู่ตรงกลางถือว่าเป็นสิ่งสวยงามทั้งโลกก็เช่นกันนะถ้าเราอยู่ตรงกลางจะทำให้เราปลอดภัยทุกประตูนะไม่ว่าจะเป็นประตูของโลกประตูของธรรมนะถ้าเรารักษาระดับของความเป็นกลางได้นะการอยู่หน้ากล้องบ่อยๆนะทำให้เรานะไม่กลัวนะกับการที่เราจะต้องจ้องกล้องคนเดียวโดยที่ยังไม่มีใครเข้ามาดูนะบอกแล้วว่าไลฟ์นี้จะไลฟ์แป๊บเดียวแล้วรีบกลับออกไปนะการที่บางคนอาจจะมองว่า ขายอาหารอยู่แล้วการที่ออกมาหน้ากล้องจะมีเรื่องราวอะไรที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ อันนี้บอกไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับว่า คุณนะหรือว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยออกมาหน้ากล้องนะแล้วก็เล่าเรื่องราวได้มากพอสมควรแค่ไหนนะถ้าคุณเล่าเรื่อง เก่งนะแล้วก็เล่าเรื่องเป็นนะคุณจะทำงานเบาลงนะเหมือนยมเพนหรือว่าป้าเบญจกายนะจะไม่ได้ยกของอะไรเลยนะเพียงแต่ว่าออกมาเล่าสู่กันฟังว่า ยมเพนขายอะไรบ้างยมเพนทำอะไรบ้างวันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องแบบนึงเหมือนกันนะแล้วก็จากการเล่าเรื่องออกมาหน้ากล้องและเล่าเรื่องแบบนี้แหละนะแล้วก็จะทำให้เรานะเขาเรียกว่าอะไรหาเรื่องราวที่จะตัดต่อคลิปนะแล้วตอนนี้นะยมเพนนะหรือว่าป้าเบญจกายนะก็ตัดต่อคลิปได้ไวขึ้นนะแล้วก็คล่องแคล่วขึ้นจากการที่เข้าไปสู่ระบบ คอนเทนต์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร creator มืออาชีพอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งไม่ได้สนใจว่า Facebook จะให้ค่าโฆษณาเท่าไหร่ไม่เคยเข้าไปดูรายได้จากการทำ Facebook เลยนะค่อยทำไปนะทำไปใช่ค่ะทำอาจารย์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำบ่อยๆเท่ากับความสำเร็จใช่ค่ะไม่ว่าโลกหรือธรรมนะดูจิตดูกายดูใจนะตอนแรกๆก็เวลาบางคนบอกให้เราดูตามให้ทันความคิดเราก็จะมองว่าแล้วดูแล้วยังไงล่ะดูแล้วยังไงต่อทำไมจะต้องดูด้วยนะความคิดของเราในการที่มันเกิดมันดับนะสวัสดีค่ะในการที่มันเกิดมันดับถูกไหมพอเราดูบ่อยๆเราถึงจะเห็นขุมทรัพย์ตรงนั้นนะว่ามหาศาลมากนะเป็นทั้งโลกและธรรมเลยมหาศาลทั้งขุมทรัพย์ทางโลกและขุมทรัพย์ทางธรรมนะจากการดูแลกายดูแลใจดูแลจิตใจของเรานั่นเองนะ จะพูดถึงเรื่องการตลาดวกมาเรื่องธรรมะอีกแล้วนะเพราะว่าจิตเราฝักใฝ่หรือว่าจะพูดว่าหมกมุ่นก็คงใช้คำไม่ค่อยถูกนะฝักใฝ่นะแล้วก็คลุกนะคลุกอยู่กับสายสีขาวนั่นคือทำงานไปด้วยแล้วก็ไม่ทิ้งธรรมนะ ทำงานไปด้วยทำงานทางโลกไปด้วยทางธรรมแล้วก็ไม่ทิ้งนะไม่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรถนัดทางไหนนะทำทานวัตถุก็ทำไปนะทำทานทางเขาเรียกว่าอะไรทำทานทางใจนะที่ทำจิตทำใจของเราให้บริสุทธิ์นะให้อภัยนะอภัยทานอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ทุกคนจะถนัดนะตามบริบทของตัวเองในสถานะของตัวเองนะคะ การออกหน้ากล้องคือการหาเรื่องนะมันหาเรื่องจริงๆนะแล้วก็เป็นการหาเรื่องที่ไต่เต้าสู่ความสำเร็จนะตอนแรกนะป้าเบญจกายประสบความสำเร็จหลักพันนะ แล้วก็ หลักหมื่นนะตอนนี้หลักแสนนะแล้วก็กระเถิบเป็นหลักล้านเรียบร้อยแล้วจากการออกมาหน้ากล้องแบบนี้นะซึ่งนะความสำเร็จของแต่ละคนมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะแล้วก็มาวัดกันไม่ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้มากกว่าโยมเพนก็ได้จากการออกมาเล่าเรื่องนะเล่าบ่อยๆนะแค่คุณไม่ด่าว่าใครหรือว่าคุณไม่กระทบกระเทียบใครไม่เหน็บแนมใครนะการเล่าเรื่องของคุณนะก็จะมีประโยชน์นะอย่างน้อยก็ทำให้ผู้คน รู้จักคุณมากขึ้นนะการออกหน้ากล้องนี่แหละนะบอกเลยว่าคือขุมทรัพย์นะที่โยมเพนนะ ออกมาปีนี้เข้าปีที่3ที่4แล้วนะจากการออกหน้ากล้องเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกทุกวันนะก็ออกบ้างไม่ออกบ้างเดือนนึงก็จะไลฟ์สดนะประมาณ 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้นะ จริงๆเราก็อยากจะไลฟ์ทุกวันถ้าไลฟ์ทุกวันคิดว่าโยมเพนน่าจะไปไกลกว่านี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าบางทีงานมันต้องแก้ไขนะแล้วก็ระบบของงานเป็นงานต่อเนื่องนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะงานของโยมเพนนะออกมาเล่าเรื่องเถอะค่ะออกมาเล่าเรื่องอะไรก็ได้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะออกมาเล่าเรื่องว่าวันนี้คุณทำอะไรบ้างคุณไปไหนคุณไปส่งงานคุณไปทำอะไรบ้างเล่าเรื่อง คนที่จอดดูหรือว่าคนที่หยุดนิ้วดูนะ หนึ่งเขาสนใจในเรื่องที่คุณเล่าสองอาจจะเป็นกัลยาณมิตรของคุณในภพชาติที่แล้วนะแล้วก็ชาตินี้ก็มาเจอกันอีกนะจากการเจอที่หน้าฟีดนะแล้วมีความรู้สึกว่าอยากฟังคุณพูดนะหรือว่าอยากฟังคุณเล่านะคล้ายๆกับโยมเพนนี้แหละเนาะประมาณนี้นะการเล่าเรื่องเป็นนะ เล่าเรื่องเก่งนะก็เล่าเรื่องเป็นก็อีกเรื่องนึงเล่าเรื่องเก่งนี้ บอกเลยนะคะว่ามหาศาลมากจริงๆนะจากการเล่าเรื่องผลลัพธ์จากการเล่าเรื่องนี่แหละนะ จะทำให้มันเป็นบันไดเป็น ประตูหรือว่าเป็นหน้าต่างของความสำเร็จที่เข้ากับเครื่องไม้เครื่องมือ ของโลกยุคปัจจุบันนั่นคือโลกออนไลน์นั่นเองนะอย่างที่บอกนะว่ายมเพนประสบความสำเร็จจากการเล่าเรื่องเยอะเหลือเกินค่ะ แล้วก็ เรื่องบางเรื่องอย่างวันนี้ เล่าเรื่อง เกี่ยวกับการตลาดนะก็จะเอ็นเอียงมาทางการตลาดมากกว่าธรรมะเนาะเพราะว่าธรรมะเราก็ไม่ได้เก่งนะเราก็แค่เอาตัวรอดไปวันๆเล่าเรื่องการตลาดนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนะถ้าเกิดว่าเราอยู่สายสีขาวนะเราอยู่สายสีขาวมันสามารถที่จะโยงเข้าเป็นเรื่องเดียวกันได้แม้กระทั่งคนที่เข้ามากดนะหรือว่าจอดดูโยมเพนนะก็จะบางทีก็เข้ามาค้นว่า ผู้หญิงคนนี้หรือว่าโยมคนนี้เขาทำอาชีพอะไรนะแล้วก็ได้งาน ก็มีนะเยอะมากเลยนะจากการออกมาทำคลิปนะเพราะฉะนั้นการที่เราเอาหน้าออกกล้องนะ ถ้าเกิดว่าเป็นทางธรรมเขาจะมองว่าสร้างตัวตนพอสร้างตัวตนทุกคนก็จะต้องทางธรรมก็จะต้องอย่างนี้แล้วใช่ไหมว่าทุกเขาให้ละตัวตนแล้วทำไมจะต้องมาสร้างตัวตน ถ้าเรา ใช้เขาเรียกว่าอะไรมีสตินะอยู่กับธรรมนะแล้วก็อยู่กับโลกนะไปด้วยกันหรือว่าควบคู่กันนะเราจะมีเทคนิคนะในการที่จะเอาตัวรอดนะไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมนะ การสร้างตัวตนทางโลกนั้นคือเราจะต้องมีปัจจัยนะหรือว่าเราจะต้องใช้ปัจจัยใช้สิ่งสมมุติในการดำเนินชีวิตอยู่ถูกไหมคะ เงิน เป็นของนอกกายนะไม่ตายก็เขาเรียกอะไรเขาพูดกันเล่นๆแบบนี้เนาะแต่บอกเลยนะคะว่าเงินหายากนะเงินหายากตอนนี้เงินหายากนะถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับตัวให้ตัวเองนะเข้าใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นนะ สิ่งสมมุตินี่แหละนะที่บอกว่าไม่ตายก็หาเอาใหม่แต่บางคนก็ เกือบตายนะกว่าจะได้จำนวนที่ต้องการเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเอง บรรลุเป้าหมายทางโลกนะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทางโลกยังต้องอาศัยตัวตนและก็ต้องมีตัวตนอย่างชัดเจนนะ ในขณะที่เรามีตัวตนทางโลกนะเราอย่าลืมทางธรรมนะหาเหตุของการละตัวตนด้วยนะทางโลกเราเก่งนะเก่งในขณะที่ลงมือทำนะและเราก็วางผลลัพธ์ในขณะที่นะเราลงมือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ถือว่าโลกและธรรมไปด้วยกันได้นะบอกแล้วว่าการเอาหน้าออกกล้องนะเป็นการหาเรื่องหาราวนะมีสตินะว่าคำพูดของเราจะไม่มีการกระทบกระทั่งใครหรือว่าใครนะแล้วก็ออกมาเล่าเรื่องธุรกิจของเราวันนี้ทำอะไรบ้างนะอย่างช่วงนี้โยมเพนก็จะเน้นหนักนะจากกับการ สบู่ก็ยังขายอยู่นะและสบู่มีดราม่าเยอะมากนะ เนื่องจากว่างานหลักนะงานหลักมันค่อนข้างที่จะยุ่งนะเพราะว่ามันหลายขั้นตอนกว่าจะเป็นงานสำเร็จถูกไหมคะสบู่นะก็ช่วงนี้ก็มีดราม่าเนื่องจากว่าบริษัทขนส่งบริษัทหนึ่งนะ เขาเรียกว่าอะไร มีปัญหาทางด้านการจัดส่งล่าช้านะทั่วประเทศนะทำให้ ป้าเบญจกายหรือว่ายมเพนนะก็ต้องหยุดนะหยุดส่งพักหนึ่งนะก็ทำให้มีดราม่าคนที่ใช้แล้วก็ขาดของก็จะมีบ่นๆมาเหมือนกันแต่ตอนนี้ณเวลานี้นะไม่มีของขาดแล้วนะคือส่งทันทุกออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะถึงจะไม่เยอะนะแต่ว่าขายอย่างสบายๆแล้วก็ขายของที่มีคุณภาพค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ต้องการที่จะทำงานสบายๆในอนาคตนะคะตอนนี้คุณต้องออกมาสู้กับตัวเองค่ะอยู่หน้ากล้องนะคะ ไม่เป็นไรอายมันก็ไม่ตายนะเขินมันก็ไม่ตายนะพูดผิดมันก็ไม่ตายนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราละเลยเครื่องไม้เครื่องมือที่จักรวาลส่งมาให้นั่นคือหน้าจอมือถือแล้วอนาคตนะเราอาจจะที่ก็พูดเล่นกันอันนี้เป็นการพูดเล่นว่าอดตายนะมีโอกาสสูงมากเลยนะถ้าเราไม่เอาหน้าออกกล้องหรือว่ามาเปิดตลาดเอาหน้าตัวเองมาเปิดตลาดหน้ากล้องนะว่าเราเป็นใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะ ทำให้เขาเรียกว่าอะไรตัวเรา ไม่สามารถที่จะเปิดตลาดได้นะค่อนข้างนะที่จะถ้าสมมติตอนนี้คุณมีสินค้าอยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไปลำบากนะสุดท้ายนะ มันจะเตาะแตะแล้วก็ต้องตายนะจะไม่เตาะแตะและเต่งตึงนะถ้าเรายังอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าปรับตัวเอาหน้าออกกล้องแล้วก็ออกกล้าทำคลิปนะกล้าออกสื่อแบบนี้อาจจะเตาะแตะเต่งตึงต้องตายอันนี้เป็นวงจรผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นสัจธรรมของธรรมชาตินะแต่ถ้าเราไม่เอาหน้าออกกล้องเนี่ยอาจจะเตาะแตะนะมีสินค้าอยู่ในมือหรือว่าเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งเตาะแตะแต่เราไม่ประชาสัมพันธ์เลยประชาสัมพันธ์ภาพนิ่งประชาสัมพันธ์เป็นภาพนิ่งหรือว่าเป็นคลิป แต่ว่ามันก็เป็นคลิปแห้งๆนะถ้าไม่มีหน้าผู้ประกอบการออกมามันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับการที่ผู้ประกอบการเอาหน้าออกสู่กล้องแบบนี้นะเป็นอะไรที่บอกว่าเรา เขาเรียกว่า เรามีความจริงใจกับธุรกิจที่เราทำเราเอาหน้าออกมานะอันนี้คือการเปิดตลาดหรือเอาตัวเองเป็นสินค้านะอันดับแรกที่ดีที่สุดนะณเวลานี้กับโลกออนไลน์นะคือหาเรื่องในที่นี้คือทำคลิปหาเรื่องที่ตัวเองนะจะซอกแซกนะแล้วก็ทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นั่นเองนะออกมาเล่าเรื่องแล้วความสำเร็จของแต่ละคนต่างกันด้วยนะบางคนอาจจะสำเร็จอีกอย่างหนึ่งบางคนก็จะมีความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายการเอาหน้าออกกล้องใน จิตใจที่มีความเมตตานะมีความเมตตากับผู้ชมแล้วก็มีความเมตตากับตัวเองนั่นคือไม่กล่าวร้ายใครไม่เหน็บแนมใครไม่พูดถึงบุคคลที่3ในลักษณะเสียหายแม้แต่เป็นเรื่องจริงนะเราเอาเรื่องของเราอย่างเดียวนะรับรองได้นะไม่มีใครเกลียดคุณนะไม่มีใครกดเข้ามาดูไลฟ์สดของคุณแล้วไม่ชอบคุณอย่างแน่นอนถ้าคุณทำอย่างที่ยมเพนบอกหรือว่าป้าเบญจกายบอกก็คือเป็นกลางในทุกเรื่องนะแล้วก็เล่าเรื่องของเราอย่างเดียวนะอันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วและเล่าบ่อยๆนะแล้วคุณก็จะเจอขุมทรัพย์เองนะ สวยไม่ส่างเลยสวยวันสวยคืนเลยจ้าร่ำรวยนะครับ สมชายคนไหนเอ่ย สมชายคนไหนเอ่ยเคนอารัน ต้องขออภัยนะ <laughs> จำไม่ได้นะเป็นเพื่อนเฟซเหรอคะ ใช้สบู่ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์สบู่นะเพราะฉะนั้นทุกสถานะนะคะทุกสถานะถ้าเกิดว่าเรามี ประตูด่านแรกก็คือหน้าตานะถ้าเกิดว่าหน้าตาของเราพอไปวัดไปวาได้ก็ถือว่าเราได้เปรียบนะ1 step แล้วนะไม่จำเป็นจะต้องสวยเลิศหล่อกว่าใครนะแต่ถ้าสวยเลิศหล่อกว่าใครนะถือว่าเรามีต้นทุนที่สูงทีเดียวแต่ถ้าเรามีรูปร่างหน้าตาที่พอที่จะไปวัดไปวาได้นะแล้วก็มีจิตใจที่ใสสะอาดนะสายสีขาวนะเราก็มีที่ยืนของเราในแบบที่กำลังพอดีแล้วก็ที่ยืนของเราก็ปลอดภัยนะแล้วก็เป็นที่ยืนที่ไม่ทำร้ายตัวเราเองด้วยนะหน้าตามีส่วนประกอบนะหน้าตามีส่วนประกอบแล้วก็ทุกสถานะนะถ้าเมื่อไหร่ที่หน้าตาดีนะเป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเราจะมีคล้ายๆกับว่า ตัวผลักดันอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นจุดผลักดันที่เป็นเป้าใหญ่ที่มองเห็นได้ชัดนั่นคือรูปร่างหน้าตาของเรานั่นเองนะคะขายสบู่อีกแล้วนะคะเจ้าของแบรนด์สบู่ก็ประมาณนี้นะเจ้าของแบรนด์สบู่เบญจกายก็ประมาณนี้เลยนะสมชายเคนอลันเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในโปรไฟล์นะว่าเป็นใคร ว่าเป็นใครเพราะว่าคนที่ชื่อสมชายในเฟซเยอะมากแล้วก็ภาพประจำตัวเล็กมากนะคะเล็กมากทำให้ไม่รู้ว่าเป็นใครขอบคุณที่ทักทายนะคะ ประมาณนี้นะคะการออกกล้องนะยังไงก็ได้เปรียบนะเรา คือยิ่ง โยมเพนออกกล้องหรือว่าเอาหน้าออกกล้องนะเราจะยิ่งเห็นนะว่าอนาคตเราไม่ต้องทำงานหนักๆนะ จากการที่เราจะต้องลงมือทำอันนั้นก็โอเคนะก็คือลงมือทำเองแล้วก็มีโอกาสรวยได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงมือทำเองได้ด้วยออกกล้องได้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นพลังบวกที่บวกบวกบวกเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้นะกำลังที่จะลังเลที่จะออกมาหน้ากล้องแล้วก็เล่าเรื่องราวของตัวเองออกสู่กล้องนะ เคยซื้อพระแกะสลัก องค์ไหนคะคุณสมชายองค์ไหน องค์ไหนคะปางอะไรคะพอบอกได้ไหม คือเจ๊ลืมจริงอ่ะเจ๊ลืมจริง วังน้ำเย็นชัยนาท ปางอะไรคะ วังน้ำเย็น ปางอะไรคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะสัญญาไม่เที่ยงความจำไม่เที่ยง มันก็ลืมเนาะ ปางอะไรคะหน้าตักเท่าไหร่ วังน้ำเย็นชัยนาทตอนนี้ ทุกจังหวัดนะแทบจะมีพระของที่ร้านนะคะของโยมเพนนะ กระจายเริ่มกระจายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนถึงต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นความจำของเจ้าของร้าน ก็ เริ่มจะไปพอๆกับอายุ <laughs> พอๆจะไปกับอายุค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะกะว่าจะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เวลาตอนนี้ช่วงจะมีอยู่ช่วงพักหนึ่งนะ ระบบของ Facebook นะไม่ค่อยดันไลฟ์สดเท่าไหร่น่าจะเป็นการอัปเดตนะสุดท้ายตอนนี้ก็กลับมาดัน การไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆแล้วโยมเพนอยากที่จะไลฟ์ทุกวันนะสามารถไลฟ์ได้ทุกวันนะแต่อย่างที่บอกงานไม่อำนวยนะ แล้วก็ อย่างที่บอกอะว่าบางทีแก้ปัญหางานทั้งวันเลยนะกว่าที่จะมีเวลาอยู่หน้ากล้องเพราะฉะนั้นคิดคิดคิดแบบนั้น คิดดีคิดแบบนี้ดีสุด โบสถ์กลางแจ้ง ยิ่งไปกันใหญ่เลยอ่ะโบสถ์กลางแจ้ง หลายปีแล้วแน่เลยคุณสมชายใช่ไหมคะ หลายปีแล้วแน่เลยโบสถ์กลางแจ้งด้วย โบสถ์สมมุติเนาะ โบสถ์สมมุติกลางแจ้ง ตายแล้วอย่าน้อยใจนะคะเนื่องจากว่าโบสถ์กลางแจ้งนะ นอกจากว่าเจ้าของร้านก็เริ่มเข้าสู่วัยฉะและชรา วัยชราแล้วเนาะก็จะความจำก็จะไม่ค่อยบางทีแบบต้องเห็นพระของเจ้าของแล้วถึงจะโอเค โบสถ์กลางแจ้ง ใช่องค์สีขาวไหมปางประธานพรหรือเปล่า ใช่ไหมโบสถ์สีขาวปางประธานพรอยู่ใต้ต้นโพ ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นโบสถ์นะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เนาะ ออกมาเล่าเรื่องแล้วก็ออกมาพูดคุยแบบนี้เห็นไหมก็ ปกติคุณสมชายไม่เคยทักโยมเพนเลยหรือว่าไม่เคยทักเจ๊เลยอ่ะวันนี้ยังได้ทักเห็นไหมประโยชน์ของการไลฟ์สดมันทำให้เห็นกัลยาณมิตรเก่าๆนะแล้วก็อาจจะลุกขึ้นมาอุดหนุนกันใหม่ก็ได้นะอันนี้เป็นการคิดดีไว้ก่อน อย่างน้อยถ้าไม่ได้อุดหนุนก็อาจจะแนะนำลูกค้าออกมาหาเจ๊ก็ได้นะว่าเคยทำงานกับร้านนี้อะไรประมาณนี้นะออกมาเล่าเรื่องนะมีแต่ได้กับได้นะบอกแล้วนะแล้วเราเมื่อไหร่ที่เราไม่กลัวกล้องเนี่ยเราก็จะโม้ไป3บ้าน8บ้านนะยังไงก็มีแต่ได้กับได้เพราะว่าชั่วโมง on demand หรือว่าการโฆษณาใน stream มันก็จะเข้าก็จะมีโฆษณาเข้ามานะอย่างน้อยนะอาจจะไม่ได้มากมายแต่มันก็คือกำลังใจของการพัฒนานะว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าการพัฒนาของเราได้กล้าก้าวมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการออกมาเล่าเรื่องหรือว่าไลฟ์สดนะปกตินะจะไลฟ์ช่วงทุ่มหนึ่งคนดูเยอะแต่ตอนนี้ไม่เลือกเวลาแล้วค่ะเพราะว่าเป็นแม่ค้าเลือกเวลาไม่ได้นะคะตรงตอนไหนว่างก็ต้องจัดเลยจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีต้องมาเป็นเวลาเหมือนใน TikTok เขาก็ให้มาเป็นเวลาเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอก56นิ้ว ใหญ่มากเลยอะ ใหญ่มากเลยใช่เหรอ56นิ้วโบสถ์กลางแจ้งปางอะไรคะคุณสมชายช่วยรื้อฟื้นความจำเจนิดนึง โบสถ์กลางแจ้ง56นิ้ว ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่มากเลยสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะหน้าจอ ลูกตาว่ามีคนดูกี่คนดูไม่โชว์นะคะคนที่ทำไลฟ์อยู่ขณะนี้ก็คือเจ๊นะจะไม่เห็นเลยว่าใครเข้ามาดูกี่คนแล้วนะสมาธิ59นิ้วหรอ56นิ้วยิ่งนึกไม่ออกเลยอ่ะมีภาพไหมส่งมาทาง Messenger หน่อย เตือนความจำนิดนึงเนาะเตือนความจำนิดนึง เจ้าของร้านทำงานเยอะนะเจ้าของร้านทำงานเยอะแล้วก็บางทีความจำมันก็บางทีพระคุณเจ้าโทรมาเนี่ยจำอาตมาได้ไหมก็ บางทีก็ต้องเกรงใจก็ต้องโกหกผิดศีลนะว่าจำได้เจ้าค่ะแต่จริงๆจำไม่ได้นอกจากเห็นหน้าเนาะเห็นหน้าถึงจะรู้ว่าพระคุณเจ้ารูปนี้อยู่วัดไหนนะพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนี้อยู่วัดไหน หลังจากไลฟ์สดนี้ก็จะทำคลิปยาวๆเลยนะคลิปหลายคลิปเลยนะที่จะต้องทำให้วัด ห้วยจันนะวัดห้วยจันแล้วก็ อีกหลายวัดเลยทีเดียวอ่ะที่ติดค้างเขาไว้อยู่แล้วก็จะถึงเทศกาลกฐินแล้วนะคลิปยังไม่ขยับเลยนะทำอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้นะก็ป่วยด้วยนะแต่ตอนนี้หายแล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะทำงานเต็ม steam นะอยู่หน้าจอแล้วซึ่งเป็นคนที่ ถามว่าเป็นคนที่ชอบหน้าจออะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่เชิงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกลียดชังหรือว่า มีความคิดว่ารังเกียจหน้าจออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะก็เป็นคนที่ชอบ present เหมือนกันชอบ present เหมือนกันโอเคนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมจนจบนะคะเดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเจอกันใหม่วันไหนเวลาไหนบอกไม่ได้จริงๆค่ะใครว่างก็กดเข้ามาดูนะคะอย่างที่บอกว่าจะไม่รอใครเข้ามาดูนะคะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะแล้วถ้าใครว่างก็คือกดเข้ามาดูเองนะคะขอบพระคุณนะคะ ทุกการรับชมค่ะเดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ